ทีนี้เราจะไปต่อกันที่ความขัดแย้งอีกเรื่องหนึ่งที่เราเกาะติดอย่างใกล้ชิดก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสงครามยูเครนนะครับความคืบหน้าสงครามยูเครนวันนี้เรามีความเคลื่อนไหวเรื่องการซ้อมรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีระหว่างรัสเซียกับเบลารุสซึ่งประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำรัสเซียเคยประกาศเอาไว้จำกันได้ใช่ไหมครับเป็นการประกาศแล้วในตอนนั้นทำให้หลายฝ่ายค่อนข้างวิตกพอสมควรว่า เอการที่ประธานาธิบดีปูตินประกาศซ้อมรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีซึ่งเป็นสิ่งที่แทบจะไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้ว่าสงครามยูเครนกำลังจะยกระดับ เป็นสงครามนิวเคลียร์หรือไม่ โดยในวันนี้มีการออกมาเปิดเผยเพิ่มเติมจากกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับยืนยันว่าการซ้อมรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีระหว่างรัสเซียกับเบลารุสได้เข้าสู่ขั้นที่สองแล้วกระทรวงกลาโหมรัสเซียระบุว่าการซ้อมรบครั้งนี้เป็นไปเพื่อให้เกิดความพร้อมของกำลังพลและอุปกรณ์ของทั้งสองฝ่ายในหน่วยที่เกี่ยวข้องกับอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเพื่อให้มั่นใจว่าจะสามารถรักษาอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนได้โดยไม่มีเงื่อนไขสอดคล้องกับเมื่อวานนี้ครับรัฐมนตรีกลาโหมเบลารุสก็ออกมาเปิดเผยในลักษณะเดียวกันพร้อมกับวิจารณ์ผู้นำชาติตะวันตกว่ามีนโยบายทางการทหารที่ก้าวร้าวและไม่แสวงหาการเจรจาที่สร้างสรรค์ก่อนจะยืนยันว่าทั้งเบลารุสและก็รัสเซียพร้อมที่จะตอบโต้กับภัยคุกคามครับ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในการซ้อมรบนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีเกิดขึ้นในช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่มีรายงานว่าเครื่องบินทหารของรัสเซีย ได้ล้ำน่านฟ้าเข้าไปในฟินแลนด์นะครับโดยในตอนนี้ทางการฟินแลนด์กำลังอยู่ระหว่างการสอบสวนหลังจากที่มีการเปิดเผยว่ามีการล้ำของเครื่องบินทหารรัสเซียเข้ามาในน่านฟ้าของฟินแลนด์เมื่อช่วงเช้าของวันจันทร์โดยล้ำเข้ามาเป็นระยะประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร จริงๆแล้วเครื่องบินทหารของรัสเซียนับตั้งแต่เกิดสงครามยูเครนเป็นต้นมาเคยล้ำเข้าไปในน่านฟ้าของฟินแลนด์ด้วยนะครับเคยมีรายงานเครื่องบินรัสเซียล้ำเข้ามาเมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสอง ในตอนนั้นพบเครื่องบินรบของรัสเซียสองลำเข้ามาที่น่านฟ้าบริเวณอ่าวฟินแลนด์ครับแต่ในครั้งนี้เนี่ยอาจบอกได้ว่าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือว่า NATO นะครับเพราะว่าเหตุเครื่องบินรัสเซียล้ำแดนเข้าไปในฟินแลนด์ครั้งที่แล้วอย่างที่บอกไปว่าเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเกิดขึ้นตอนที่ฟินแลนด์ยังไม่ได้เป็นสมาชิก NATO แต่ตอนนี้เหตุล่าสุดที่มีการระบุว่าเกิดขึ้นเมื่อเช้าวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ฟินแลนด์เข้าร่วมเป็นสมาชิก NATO แล้ว นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะเป็นความกังวลเพิ่มขึ้นมาเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งที่อาจลุกลามบานปลาย ระหว่างรัสเซียกับชาติสมาชิกนาโตหรือไม่ ส่วนท่าทีของฝั่งยูเครนบ้างครับ มีการแต่งตั้งผู้บัญชาการกองทัพโดรนที่อาจเรียกได้ว่าเป็นคนแรกของยูเครน เพราะว่านี่คือตำแหน่งใหม่นะครับ เป็นการแต่งตั้งวาดิมสุคาเลฟสกี้ครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกยูเครน ให้ดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพโดรนครับ อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือตำแหน่งใหม่ที่ทางการยูเครนเพิ่งตั้งขึ้นมา แล้วก็สะท้อนให้เห็นว่ายูเครนกำลังให้ความสำคัญกับกองทัพโดรนจริงๆ โดยตำแหน่งผู้บัญชาการกองทัพโดรนนี้เกิดขึ้นหลังจากที่ประธานาธิบดียูเครนจัดตั้งกองทัพโดรนอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ครับ ทางการยูเครนให้เหตุผลว่ากองทัพโดรนถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อสร้างโดรนชนิดพิเศษโดยเฉพาะไปจนถึงการฝึกการบังคับโดรนเพิ่มกำลังการผลิตและก็คิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆ ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าโดรนกลายเป็นอาวุธสำคัญของฝ่ายยูเครนที่ฝ่ายยูเครนพัฒนาขึ้นเพื่อต้านทานรัสเซีย เมื่อวานนี้เนี่ยเราก็เพิ่งรายงานเหตุที่ถูกระบุว่าเป็นเครื่องบินรบของรัสเซียรุ่นใหม่ ซู ห้าสิบเจ็ด ถูกทำลายในฐานทัพอากาศลึกเข้าไปในแผ่นดินรัสเซีย เหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มีการระบุว่าอาจจะเป็นฝีมือของโดรนที่มาจากยูเครนเช่นกัน โดยก่อนหน้านี้ประธานาธิบดียูเครนเองก็เคยระบุว่าจะให้ความสำคัญกับการพัฒนาโดรนมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆในการต่อสู้กับรัสเซียในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับ ทีเนี้ยเราจะลงลึกไปดูกันนะครับว่าผู้บัญชาการกองทัพโดรนคนใหม่ที่อาจบอกได้ว่าเป็นคนแรกของยูเครนที่มีชื่อว่าวาดิมสุคาเลฟสกี้เป็นใครมาจากไหน ปรากฏว่าถ้าเราย้อนข้อดูข้อมูลลงไปดูเนี่ยจะพบว่าเขาคนนี้เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาโดรนของกองทัพยูเครนมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ เมื่อเดือนก่อนเขาเพิ่งให้สัมภาษณ์กับ United ยี่สิบสี่ โดยระบุถึงความสำคัญของกองทัพโดรนเปรียบเทียบย้อนกลับไป บอกว่ากองทัพโดรนที่เพิ่งมีการจัดตั้งในตอนนี้ ถ้าให้เปรียบเทียบก็ไม่ต่างจากในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ ที่มีการเริ่มจัดตั้งกองทัพอากาศเลย และมองว่านี่ก็ไม่ต่างจากในภาพยนตร์ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงนวัตกรรมของสงคราม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ยูเครนต้องเผชิญหน้ากับข้าศึกที่มีกำลังมาก เขาบอกว่าการพัฒนาโดรนในการทำสงครามตอนนี้ก้าวล้ำไปมาก แต่ก็ต้องอาศัยการลงทุนลงแรง พัฒนาด้านเทคโนโลยี แล้วก็ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งในตอนนี้ทางการยูเครนได้ก่อตั้งกองทัพโดรน ไม่ใช่แค่เพื่อการใช้โดรนในการสังหารข้าศึก หรือใช้โดรนป้องกันกองทัพยูเครนเท่านั้น แต่การจัดตั้งกองทัพโดรนของยูเครนเป็นไปเพื่อสร้างระบบในการพัฒนา และก็ใช้งานโดรนครับ ผู้บัญชาการกองทัพโดรนเปิดเผยในการสัมภาษณ์นะครับ บอกว่าเขาไม่ขอลงรายละเอียดอะไรมาก เพราะเขามองว่าอาจจะเป็นการเปิดเผยข้อมูลสำคัญที่จะทำให้ฝ่ายรัสเซียก๊อปปี้ไปใช้ได้ แต่เขาก็อธิบายว่ากองทัพโดรนที่มีการจัดตั้งขึ้นมาเนี่ยมีเป้าหมายวัตถุประสงค์ในการสร้างระบบ ในการพัฒนา หรือใช้หรือผลิตโดรนในเชิงการทหารของยูเครน เขายกตัวอย่างว่าคนทั่วไปอาจเห็นคลิปความสำเร็จจากการโจมตีด้วยโดรนแต่ในความเป็นจริงแล้วมีกำลังพลอยู่เบื้องหลังการโจมตีจำนวนมากและกำลังพลเหล่านั้นก็ต้องมีทักษะเฉพาะด้านดังนั้นการจัดตั้งกองทัพโดรนขึ้นมาหนึ่งในภารกิจก็คือการขยายทักษะความสามารถให้กับกำลังพล ให้มีความสามารถมากขึ้นให้มีคนที่มีความรู้ในการจัดการบังคับใช้งานโดรนในเชิงการทหารมากขึ้นเพื่อต้านทานกับพื้นที่การสู้รบต่างๆที่มากตามไปด้วยนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการผลิตโดรนหลากหลายรูปแบบที่ให้สามารถใช้งานได้ทั้งทางอากาศทางน้ำและทางบก ทางอากาศเนี่ยเราคงเคยได้เห็นแล้วนะครับก็คือการโจมตีโดยใช้โดรนปกติเนี่ยทางน้ำเนี่ยเราก็เคยพูดคุยกันว่า ยูเครนได้มีการพัฒนาโดรนทางทะเลที่มีการดัดแปลงไม่ว่าจะเป็นการดัดแปลงจากเจ็ตสกีต่างๆให้สามารถบังคับใช้ได้เองให้สามารถบรรทุก วัตถุระเบิดต่างๆไปโจมตีในน่านน้ำได้ก็น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่มาจากการพัฒนาในเชิงของโดรนผู้บัญชาการกองทัพโดรนยูเครนยอมรับว่าการแข่งขันศักยภาพการใช้โดรนในงานสงครามตอนนี้กำลังดุเดือดแทบจะไม่ต่างจากการแข่งขันการพัฒนาอาวุธในช่วงสงครามเย็นระหว่างสหรัฐกับสหภาพโซเวียตโดยเขาอธิบายนะครับว่ายูเครนเริ่มพัฒนาโดรนเพื่อต่อสู้กับรัสเซียรัสเซียก็พัฒนาระบบต่อต้านโดรนขึ้นมาสู้ฝ่ายยูเครนก็ต้องพัฒนาโดรนใหม่ก่อนจะระบุว่าฝ่ายรัสเซียก็มีการพัฒนาโดรนเช่นกันคล้ายๆกับที่ยูเครนทำโดยเขาเนี่ยอ้างด้วยนะครับว่าฝ่ายรัสเซียเนี่ยเป็นฝ่ายที่ก๊อปปี้การพัฒนาโดรนของยูเครนครับ โดยในตอนนี้นะครับผู้นำเยอรมนีอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนเอ่อขออภัยครับผู้นำยูเครนกำลังอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนเยอรมนีครับเข้าร่วมการประชุมเพื่อการฟื้นฟูหลังสงครามของยูเครนซึ่งเป็นการประชุมที่จัดขึ้นที่เยอรมนีก่อนการประชุมสันติภาพยูเครนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เป็นเจ้าภาพนะครับโดยเบื้องต้นทั้งสองฝ่ายก็คือผู้นำยูเครนประธานาธิบดีเซเลนสกี้และนายกรัฐมนตรีเยอรมนีโอลาฟโชลได้มีการพูดคุยถึงเรื่องนี้และก็มีการกล่าวถึงมาตรการต่างๆที่ ต้องเดินหน้าเพื่อฟื้นฟูประเทศยูเครนไม่ว่าจะเป็นมาตรการทางพลังงานที่เสียหายจากการโจมตีของรัสเซียซึ่งถูกระบุว่าการฟื้นฟูด้านพลังงานเนี่ยกำลังจะเป็น สิ่งที่จะได้รับความสำคัญ เป็นพิเศษนะครับ ต้องจับตานะครับเพราะว่านี่เป็นการประชุมก่อนหน้าการประชุมสันติภาพยูเครนที่ฝ่ายยูเครนหมายมั่นปั้นมือว่าจะเป็นการประชุมหลักแล้วก็ไทย จะส่งผู้แทนเข้าร่วมการประชุมสันติภาพยูเครนด้วย การประชุมสันติภาพยูเครนฝ่ายรัสเซียไม่ได้เข้าร่วมนะครับ และด้วยเหตุนี้เองก็ทำให้จีนเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ตัดสินใจไม่เข้าร่วม โดยระบุว่าการประชุมสันติภาพยูเครนครั้งนี้ไม่ได้มีทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาเข้าร่วม แต่ก็มีเกือบ หนึ่งร้อย ประเทศที่ยืนยันแล้วว่าจะเข้าร่วมการประชุมสันติภาพยูเครนที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ และหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย อ่านี่ก็คือสถานการณ์สงครามยูเครนที่เราเอามาเล่าให้ฟังให้เห็นภาพกันมากขึ้นนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.